จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดียามเย็นจ้ะพี่น้อง <laughs> FC ทั่วโลก <laughs> มื้อนี้อาบน้ำแล้ว <laughs> ใส่ชุดนอนแล้ว <laughs> แต่ก็เสื้อมาคลุม อยากเว้านำพี่น้อง <laughs> Bonsoir mes amis français, hein. <laughs> Comment allez-vous? Moi ça va. Un peu fatigué, c'est normal, travailler, hein. <laughs> Yeah. J'ai fini travail, puis j'ai mangé, je prends une bonne douche. <laughs> ทาเม็ดดิบนตัน <laughs> ทาแป้งหน้าขาวจุนพุนอยู่พี่น้อง <laughs> เป็นตาหอมดีบ่ <laughs> แต่อยากหัว พี่น้อง คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะ มาเว้าเรื่องสู่ฟัง มาเว้า มีแนวมาเว้าสู่ฟังมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ กะคิดฮอดพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ นั่นล่ะ ไปเยี่ยมจ้ากะใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นั่งฟังสะก่อนจักคราวเนาะค่ะเนาะ บ่เว้าโดนดอก <laughs> สิมาเว้าสู่ฟังว่า มื้อนี้ไปเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดงานนั่น ไปเฮ็ดงานเลิกมากัน ก่อนสิเลิกงานมากะหัวหน้าบอกว่า โอ้ย พากันเตรียมโตเด้อ ว่าซั่นว่า สิกินเลี้ยงแล้ว ว่าซั่นว่า สิกินเลี้ยงอัน โรงแรมปิดพี่น้อง โรงแรมสิปิดนะคะ สิปิด ซ่อมแซมทาโวพี่น้อง ซ่อมแซมทาโวก็คือสิปิดช่วงหน้าธันวา มกรา ไปเปิดพุ้น รับแขกสิ้นเดือนกุมภาพุ้นเด้อพี่น้อง กุมภาพุ้นเด้อนะคะ 3 เดือนพุ้น โรงแรมปิด 3 เดือนนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องก็พากันไปพักผ่อนฮอลิเดย์เนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ นะคะ โรงแรมยายศิริพรสิเป็นแนวนี้นะคะ ก็ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันไปจ้ะพี่น้องจ้า หัวหน้าก็เลยว่า พากันเตรียมชุดเด้อ ว่าซั่นว่า เตรียมจะอันชุดหยังเนาะบัดนี้นะท่าน <laughs> ให้พากันแต่งตัวแบบอัน อาบีเอ แบบใส่กระโปรงไหมพี่น้อง ใส่กระโปรงอันกาลาว่าซั่น กาลาแบบใดเนาะบัดนี้ซั่นบอกว่า ให้ใส่คือพวกอัน พวกเจ้าได้เบิ่งบ่พี่น้อง ชุดเครื่องพวกอันเขาไปประกวดหนัง พวกดาราเขาไปประกวดอยู่อัน อยู่กันไหมพี่น้อง อยู่จังหวัดกันน่ะ เฟสติวัลเดอกันนั่นล่ะ ให้แต่งตัวแบบนั้นล่ะพะนะ <laughs> ป้าด ทางนี้คิดยากแล้วพี่น้อง ทางนี้คิดยากแล้ว ตาย กูสิไปหาชุดมาแต่ไสน้อ บัดทีเนี้ยพะนะพี่น้อง กุ้มใจแล้ว <laughs> กุ้มใจแล้ว อันละ บัดนี้เลยบอกหัวหน้าว่า ชุดแบบใดล่ะ ให้ฉันเบิ่งดูซั่น เขาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นะคะ ชุดกระโปรงยาวพะนะว่า โอ้ย ตายตาย อ้วนพุงไข่ล่างสิไปใส่แบบใดซั่น สิได้ไปหาซื้อชุดพี่น้อง มาลุ้นกันเด้อว่ายายศิริพรสิได้ใส่ชุดแบบใดเด้อค่ะเด้อ วันที่ 2 นะคะ งานวันที่ 2 สิฮอดนี่ล่ะพี่น้อง ที่ 2 ธันวานี่ล่ะ สิกินเลี้ยงนะคะ กินเลี้ยงส่งพนักงานไปพักผ่อนหย่อนใจกัน <laughs> ไปพักผ่อนหย่อนใจกลับมาก็มาลุยงานใหม่พี่น้อง โรงแรมยายศิริพรสิเป็นที่ละ สิเฮ็ดงาน ประมาณ 10 เดือนต่อปีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เฮ็ดงาน 10 เดือนต่อปี นอกนั้นก็พักผ่อนหย่อนใจกันไปนะคะ ยายศิริพรก็หยุดเต็มก็เกือบ 2 เดือนคือกันแล้วพี่น้อง เกือบ 2 เดือนคือกันจ้ะ แต่ว่าเฮาก็พนักงานก็ยังทำงานอยู่ ถึงว่าสิบ่รับแขก แต่เฮาก็ต้องทำงานอยู่ เก็บของหยังให้เข้าที่เรียบร้อย ยามก่อนสิเปิดรับแขก เฮาก็ต้องมาเตรียมโน่นเตรียมนั่นให้ห้องพร้อมนะพี่น้องนะคะ ยายศิริพรทำงานโรงแรมก็สิเป็นแนวนี้นะคะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดงานโรงแรมก็สิรู้จักอยู่ดอกนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยเว้าสู่ฟัง <laughs> คิดยากสิไปหาชุดอีหยังใส่นำเขาซั่นเด้พี่น้องเอ้ย พวกเจ้ารอลุ้นเด้อว่ายายศิริพรสิหาชุดแบบใดได้นะคะ ชุดแบบดาราใส่ ใส่กระโปรงยาวพะนะ โอ้ย ทางนี้กลุ้มใจ <laughs> กลุ้มใจนำบ่พวกเจ้าว่า <laughs> สิกินเลี้ยงว่าซั่น รอลุ้นเด้อว่าสิได้จั่งใดปีนี้นะคะ สิได้แบบว่า <laughs> สิได้ค่าเครื่องบินเมือบ้านบ่ <laughs> พี่น้องเว้าสู่กันฟัง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอกเด้อ นั่นล่ะ ไปประชุมมาสิเว้าสู่ฟังดอก วันที่ 2 ประชุมตอนบ่าย ยามมื้อแลงมาก็ไปกินเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ สิฟังเบิ่งเด้อว่าสิเป็นแบบใด <laughs> สิถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปมาให้เบิ่งดอก อย่าลืม พี่น้องใหม่เข้ามาก็สั่นกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากติดตามยายศิริพรฝรั่งเศส ใช้ชีวิตในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวใช้ชีวิตในฝรั่งเศสนะคะ อยู่แบบซี้ละ บ้านๆ <laughs> ในฝรั่งเศส หากินสืบมื้อไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ โอเคเนาะพี่น้องค่ะ บ่เฮ็ดคลิปยาวดอกนะคะ ก็มาบอกสู่ฟัง มารอลุ้นว่าสิได้ใส่ชุดแบบใด <laughs> ไปกินเลี้ยง <laughs> มุ้ย คิดยากล่ะ มื้อใดหยุดสิได้ไปหาช้อปปิ้งเด้อพี่น้อง สิได้ไปหาช้อปปิ้งจักหน่อย <laughs> นั่นล่ะ สิเป็นแบบใด เดี๋ยวสิมีแนวสิ่งดีๆ ม่วนๆ มาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ จั่งใดก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ บ่เฮ็ดคลิปยาวก็ดอกกระเดียดอกนะคะ จั่งใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม Merci tout le monde, mes amis français ที่คาคงเต on va faire la fête <laughs> นั่นล่ะ โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะ อย่าลืมสู้ๆ ไปนำกัน ลงคลิปก็ลงไปโลด <laughs> พอได้มีหมู่ พอได้ม่วนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า นั่นล่ะ เจอกันในวิดีโอหน้า หรือว่าไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ <laughs> เป็นสิล่ะ ชุดอยู่บ้านๆ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลิฟๆ ทุกคนเด้อ ไปแล้ว เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ คิดฮอดฮักทุกคนนั่นแหละ สู้ไปนำกันจ้ะ บ๊ายบายจ้า